นะเรื่องราวที่จะมาเตือนภัยไซเบอร์ แต่ก่อนหน้านี้ที่เราเคยนำเสนอกันเนาะจะเป็นในเรื่องของ ภัยมิจฉาชีพ แต่ตอนนี้เราต้องมาป้องกันตัวเองแล้วนะหยิบเอาข้อมูลจากกระทรวงดีมาบอกวิธีเพิ่มความปลอดภัยนะคะให้กับโทรศัพท์มือถือด้วยตัวบล็อกอัตโนมัติ
ค่ะ
หรือว่า Auto Blocker จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามชมในเรื่องของเตือนภัยไซเบอร์ค่ะ
รู้ทันทุกกลโกงออนไลน์ รู้ทันภัยที่ปลายนิ้ว ช่วงเตือนภัยไซเบอร์
ไม่อยากถูกแฮกรีบเปิดใช้งาน Auto Blocker ตัวบล็อกอัตโนมัติ ฟีเจอร์ใหม่บนระบบปฏิบัติการ One UI 6.0 บนสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตที่จะช่วยปกป้องกิจกรรมกลุ่มเสี่ยง และเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต ซึ่งจะช่วยป้องกันมิจฉาชีพและการโจรกรรมทางไซเบอร์ เช่น มัลแวร์จากการเชื่อมต่อสาย USB การคลิกลิงก์ที่ได้รับจาก SMS การดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ไม่ทราบแหล่งที่มา การดาวน์โหลดรูปภาพที่ติดมัลแวร์ผู้ใช้งานสามารถเข้าไปตั้งค่าการใช้งานที่เมนู Setting การตั้งค่าได้ทั้งภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ โดยเลือก Security and Privacy หรือความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว จากนั้นผู้ใช้งานเลือกเปิดใช้งาน Auto Blocker หรือตัวบล็อกอัตโนมัติ เลือกเปิดใช้การป้องกันการส่งข้อความ และบล็อกอัปเดตซอฟต์แวร์จากสาย USB เพียงแค่นี้ การใช้งานอุปกรณ์มือถือ ของคุณก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แล้วพบกับความรู้ใหม่ๆ ได้ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
ค่ะนี่เป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่เรานำมาฝากกัน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่นะพิมกา เพราะว่าถ้ารุ่นเก่าๆเนี่ยจะไม่มีระบบนี้
ค่ะ ค่ะ
นะคะสำหรับท่านใดที่เขาเรียกว่าออกโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่นะก็จะมีระบบเนี้ยให้ดังนั้นนะไปเช็คดูนะคะดิฉันตอนแรกก็ไม่รู้นะว่าโทรศัพท์ตัวเองก็มีระบบนี้มาก่อนก็เลยได้มาศึกษาแล้วก็ มันก็ถือว่าเป็นความปลอดภัยที่เราให้กับตัวเองนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเนาะเข้ามาทุกรูปแบบจริงๆ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะหลอกให้กดลิงก์ตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยถือว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวกรองให้เราเนาะว่าเราอาจจะไม่ได้ถูกมิจฉาชีพนะคะมาเขาเรียกว่ามาเอาข้อมูลหรือว่าเอาอะไรไปทำในเรื่องของสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็นำมาฝากกันในเรื่องของช่วงเตือนภัยไซเบอร์